ไหน
สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมเย็นวันนี้วันพุธที่ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ยามเย็นๆครับ มี คนสวนนะครับคนสวนกำลังดาหญ้าไม่ใช่ดาหญ้าถอนหญ้า จริงๆแล้วพาแฟนมาเก็บผักนะครับกับน้องผู้น้อยนี่ตามที่เห็นครับ
ฟ้าไหนที่พ่อมองเห็น
อืม ทางนู้นลูกเดี๋ยวพ่อพาไปดู ตอนนี้ได้อะไรครับคุณแม่ได้อะไรครับ
ผักขม ผักโขมค่ะ
ผัก โขมผักโขมเหมือนป๊อปอายนี่ครับนี่เป็นผัก วัชพืชแต่ก็สามารถที่จะกินเป็นผักได้นะครับ ผักขมครับเอาน้องผู้ไปเดินไปทางนู้นลูก
ใช่ใช่
เป็นป๊อปอาย
อืม น้องผู้นี่เป็นโอลิฟนะลูก เดินไปด้านนู้นก็จะมีผักขมที่มันขึ้น นะครับเกิดจากการที่เราไถ แล้วก็พรวนดินแล้วก็ให้น้ำผักขมก็เลยขึ้นครับ ก็เลยมาถอนผักขมเพื่อที่จะไปเป็นผัก นะครับมันเป็นวัชพืชแต่ก็ทิ้งทิ้งไว้ครับเพราะเรามองว่ามันกินได้อย่างเช่นตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ ผักขมครับนี่ ได้มาละ ส่วนฟักทองนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการตัดยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่เห็นครับฟักทองถือว่าสวยเขียวเร็วมากเลยครับตามที่เห็นวันนี้ก็ได้ให้ระบบน้ำหยดลงไปครับ ตอนที่ตอนเช้าก็มาเปิดระบบน้ำให้มันทำงานนะครับส่วนตอนเย็นก็มาดูครับน้ำก็ไหลเต็มเลยนะครับโอเคเลยนะฮะ จากระบบโซลาร์เซลล์ครับปล่อยน้ำลงไป ตอนเย็นก็มาดูก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็ได้ปลูกลงไปเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับไม่ได้ปลูกเยอะครับปลูกพอเพื่อที่จะให้เราได้กินในครัวเรือนนะครับประมาณนั้น ส่วนด้านข้างก็จะมีการลงข้าวโพดเห็นไหมครับ ปลูกข้าวโพดลงไป โดยการใช้ แกบดำและกากมันครับเป็นตัวที่ปรับสภาพดินให้ดินมันไม่แน่นครับได้ผลเลยนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ลองใช้ก็ลองไปใช้กันดูนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับแตงโมนี่จะเป็นโรค นะครับช่วงนี้ถ้าเกิดเราปลูกแตงโมมันค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับในเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับเอาเดี๋ยวเราเดินไปดู ชมพู่น้อยกันครับไปเก็บผักขมอยู่อยู่ด้านนี้ลูก ไปดูผักขมครับผักขม มันก็ขึ้นตามร่องแตงโมนั่นแหละนะครับ เก็บก็พอได้กินอยู่นะครับ แตงโมแตงโมแตงโม นะครับมันอาจจะไม่สวยมากหรอกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเท่าไหร่ นี่ครับผักขม เก็บ
ถอน
อืม
ถอดให้หมด
ถอนต้นเล็ก
ต้นเล็กๆก็ถอนเอาไม่ไม่ไม่อันนั้นนี่นี่ต้นนี้ลูกเล็ก
เนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้ก็ถอนลูกถอนลูกรากได้เลย
ๆอืม
กำลังพอดีแบบเนี้ย ขอบคุณค่ะ เยอะแล้ว
เยอะแล้วบ่
เยอะแล้ว
จริงๆอยู่ในสวนทางนู้นเยอะนะนู่นทางปอเทืองน่ะเยอะมากเลย โอเคปะเราไปทางนู้นนู่นนู่นนู่นแม่เก็บแล้วแม่เก็บแล้วนู่นนู่นนู่น นี่ครับก็จะเป็นกิจวัตรลูกเวลาเวลาเดินดูด้วยนะลูกไปเหยียบข้าวโพดพ่อนั่นนะพ่อปลูกข้าวโพดไว้อยู่ นี่มีหมามาด้วยแบ็คไลท์แบ็คไลท์เหยียบแตงโมนั่น นั่นไง นี่ครับ ถ้าฝั่งฝั่งไหนที่ให้ระบบน้ำหยด <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะซึมๆแต่ว่าฝั่งไหนที่ยังไม่ได้เปิด ให้ระบบน้ำหยดนะครับ ก็จะแห้งๆอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไร ฝั่งด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน เดินระวังด้วยนะลูก ระวังไป เหยียบข้าวโพดของพ่อ ผสมผสานกันครับ ก็แบบนี้เลยครับ ยามเย็นๆนะครับ โอเคนะครับ ผมวันนี้ก็ โอ้มีการไปเกี่ยวสายน้ำหยดผมด้วยนั่นนะคนสวนผม ทำสายน้ำหยดเราพังเลย โอเคนะครับ สวัสดียามเย็นๆทุกคนครับ กับกิจกรรมครอบครัวที่เดินมาเก็บผักปลอดสารพิษ สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ